เรามาดู PTT ต่อ วิทยุโมโตนะครับ Motorola ของแท้นะครับ G มันสามารถใช้ได้ G ชุดต่อโมโต จี พี สามสองแปดนะครับ จี พี อ่า สามสี่ศูนย์ อ่าโมโต PTx เจ็ดหกศูนย์นะครับ แล้วก็โมโต พี โอ อ่าหนึ่งห้าศูนย์นะครับหรือแล้วก็ จี พี สามร้อยก็ จี พี แปดแปด เอส นะครับ อ่าตัวนี้ลักษณะของตัว อ่าตัวเชื่อมต่อโมโตหน่อยมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ต่อเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ต่อมาปุ๊บอ่าใช้โมโตกับโมโต จี พี สามสองแปด นะครับโมโต จี พี สามสองแปด เนี่ย จุดนี้ มันจะเป็นตัว ต่ออย่างนี้นะครับอ่า ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นขานะครับ ตรงนี้เสียบโมโต ตรงนี้จะเป็นขาล็อกนะครับ คุณต่อกับ พี ที คุณต้องใช้ พี ที ของโมโต อ่าหัวอย่างนี้นะครับ หัวอย่างนี้อ่าพอไปต่อปุ๊บ เราจะต่อยังไงนะครับ เราต่อยังไง เนี่ยมานี่เลยนะครับ เนี่ยมาปุ๊บ เนี่ย ต่อเป็น PTT นะครับ ต่อเป็น PTT คุณสามารถต่อเป็น PTT ตัวนี้ ลักษณะโมโต จี พี สามสองแปด อย่างนี้นะครับ คุณก็ต่ออ่าตรงนี้ต่อแจ็คหูฟังนะครับ ต่อแจ็คหูฟังเป็น พี ที อย่างน้อยมันต้องมาครบชุดอย่างนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็น โมโต เรียกว่า Motorola สองทางนะครับเวอร์ชันนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่า การต่อก็จะมีจะมีเทคนิคการต่อนะครับ เทคนิคการต่อใช้กับหูฟัง ตัดเสียงนะครับ หูฟังตัดเสียง ก็สาธิตให้ท่านดูประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์โมโตหัวอย่างเงี้ย นี่นะครับ หัวอย่างนี้ อ่าโอเค